เจ้านาต้องซื้อข้าวกินกำมาสิ้นความเป็นเกษตรกรไทยเกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านกำลังกเกียรติตามห้าฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จ,งจังหวัดเชียงใหม่ จะนี้ไปขอจนต้านท่าฟังรายการหมากอบปบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสํานักสรัียกรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำางเจ้านี่ี่เธอฟังอะไรอยู่หรอกำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้าฮะเดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกรหรือ ku radio plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะว้าวดีจังเราเคยฟังแต่รายการสดแต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลยนี่เลยเข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า ku radio thailand เท่านี้ง่ายๆเองทั้งรายการเกษตรคำศัพท์อาเซียนน่ารู้ข่าวสารสุขภาพและเกร็ดความรู้มากมายรับชมได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะเราคือสถานีวิทยุมกวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะขอเชิญตั้นท้าฟังรายการมกพบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ฝ่ายกิจการสาขาภาคเตือตอนบนทกศธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่กู้วันพุทธ6นาิกา30นาทีแผ่ว7นาฬกา6โมงเกิงถึง7โมงเจ้าตั้งสถานีวิทยุมกม,มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความที่612กิโลเฮิร์หรือพอตึงภาพได้ยิน,นตึงเสียงที่ w w w kerplus 6 1 2 c o m f a c e b o o k l i v e และ Youtube สถานีวิทยุมากอเชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า ีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุณตันปิ่งมาพบกับรายการมาะก,กพบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักสเสบียกรน้ำบาดาลเข็ดนึ่งลำปางนะจ๊ะและทีมงานโดยเฉพาะฝ่ายกิจการสากัดภาคเหนือตอนบนทกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสากลการเกษตรและก็กลุ่มเกษตรกร ผู้ใช้น้ําบาดาลเพื่อการเกษตรในื้นที่อําเภอบ้านห้องจังหวัดระปูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนทุานฟังเป็นประจําข้าราชกาเสถียนเนียมทราบฮับนาทีดําเนินรายการกู้วันพุธหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าหกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่วหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที่างสถานีวิทยุมอกรเจียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ m อเสตอริโอความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์เฟ e บุ o กไล v ์ได้ YouTube สถานีวิทยุหมอกระเจงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปนันความหูด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจา้าฉันฟังค้าตอนนี้เราอยู่กับดร์พบพรเสรษฐพึกษาค่ะผู้ในการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะอยู่กับเราทางสถานีวิทยุมอกรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะคะเกี่ยวกับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรกันต่อโดยความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านศักด์าวิเชียนศิล์นะคะกับทางทกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรวิโรธอิมคิทักอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่ 13และท่านก็เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนานยกสภาม,มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่าน28นะคะวันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะโดยเฉพาะหัวข้อที่ท่านผอ,อแนะนำมาวันนี้เราจะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกันนะคะเราไปพบกับท่านผออดอเอรเพื่พ,พรสรทธทัพลึกษากันดีกว่าสวัสดีค่ะพออขา ค่ะสวัสดีค่ะค่ะพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะพ่ออ๋อคะวันนี้การพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นอย่างไรบ้างคะพออคะเรียนเชิญค่ะค่ะน้ำบาดาลเหล่านี้นะคะเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานหลักเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำงานเนี่ยงานของเราก็ต้องมีมาตรฐานที่จะต้องเป็นไปนตามหลักวิชาการ ะะถามว่าทําไมต้องเป็นไปตามหลักวิชาการเพื่อป้องกันไม่ให้ชั้นน้ำบาดาลที่มีอยู่เนี้ยเกิดการปนเปื้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างบ่อให้ได้เป็นไปตามามาตรฐานปุ่เนี่ยเราก็จะลดปัญหาเรื่องของการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้แล้วก็ประชาชนก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำบาดาลได้อย่างที่เขาเรียกว่าอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนนะคะทีนี้ถามว่าก ก่อนน้ำระดาลเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราเลือกต้นด,ด้วยพื้นที่ที่เราจะไปพัฒนาน้ำบาดาลนะคะก่อนอื่นเราต้องเลือกตําแหน่งที่เราจะเจาะน้ำบาดาลก่อนการเลือกตําแหน่งที่จะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยพันแรกเลยนะคะต้องอยู่ห่างจากแหล่งที่จะทําให้เกิดการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้อาทิเช่นต้องอยู่ห่างจากบริเวณที่เป็น หะะ่างจากห้องน้ำนะคะพูดง่ายๆบอกเกลดอ,อยู่ตรงไหนก็ต้องระวังอย่าไปเจาะใกล้ๆอย่างน้อยก็ต้องห่างมาสมักห้าสิบเมตรเป็นอย่างต่ำนะคะแล้วก็แหล่งสังกบขยะอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปอยู่ใ,ใกล้ก็ต้องหนีออกมาที่เลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทําก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยศักยภาพน้ำบาดาลไม่เท่ากันพื้นที่ที่ศักยภาพน้ำบาดาลค่อนข้างต่า หรือเราพูดง่ายๆว่าพื้นที่ที่มันหาน้ํายากๆเนี่ยกรมทรัพยากรนนะ้ำบาดาลเองก็มีเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือสํารวจนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเครื่องรีซีสรีซีสอะไรเนี่ยนะคะเครื่องรีซีสก็ย่อมาจากรีซีสติวิตี้เซอร์เวย์นะคะก็เอาจริงๆก็คือเครื่องสํารวจหาว่าถ้าเราจะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเราจะเจอชั้นน้ำมากกว่ากันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยต้องทํามาตลอดนะคะ พอเราเลือกจุดที่ก่อนอื่นเราต้องเลือกว่าประชาชนเนี่ยต้องการใช้น้ำบาดาลเนี่ยเขาอยากตรงไหนเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งก่อนนะคะว่าจุดที่ประชาชนต้องการให้เราเจาะเนี่ยหนึ่งห่างจากแหล่งคนมขยะไหมสองห่างจากบอ่อเกิดบอ่อซึมไหมถ้าห่างจากสองจุดนี้และเราก็ต้องลองสองํารวจธรณีฟิสิกส์หรือว่าณนะจุดเนี้ยถ้าเจาะไปแล้วจะเจอเน้ำหรือไม่ นะคะถ้าเราสำรวจเสร็จปุ๊บตรงนี้มันมีรอยแตกของหินนะมันมีตะกอนที่มีโอกาสจะพบชั้นน้ำนะที่ความลึกเท่าไหร่นะคะการสำรวจทรณีฟิสิกส์เนี่ยจะบอกเราด้วยว่าเราต้องเจาะที่ความลึกประมาณเท่าไหร่นะคะพอได้คำตอบตรงนี้ปุ๊บเราก็เริ่มดำเนินการเจาะน้ำอาดาแท,ทันทีเจาะเอาตะกอนเศษดินเศษทินขึ้นมานะคะเราจะต้องเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่ได้จากหลุมเจาะเนี่ยทุกๆหนึ่งเมตร เราจะต้องเก็บไว้ถามเก็บเก็บไว้เพื่อที่จะมาดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นดินชั้นหินเนี่ยที่ความลึกประมาณเท่าไหร่แล้วลักษณะของตะกอนที่ขึ้นมาเนี่ยนักธรณีวิทยาหรือว่าช่างเจาะที่เอาเก่งๆเ,เนี่ยเขาดูแล้วเขาจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยตะกอนกวดทรายหน้าตาแบบเนี้ยจะมีน้ำหรือไม่ นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นช่างเจาะที่เขามีประสบการณ์สูงๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะแล้วก็นักธรณีพิทยาเราเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลตรงน,นี้ไว้ด้วยพอเรารู้ว่าชั้นน้ำบาดาลมันอยู่บริเวณนี้เนี่ยเราก็เจาะไปจนถึงความลึกที่เราต้องการนะคะเสร็จแล้วเนี่ยในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของน้ําเค็มอยู่ด้านบนก็จะมีที่จังนหวัดน่านเนี่ยนะคะบอกเกลือชื่อก็บอกอแล้วนึก็จะมีน้ําเค็มอยู่ข้างบน หรือพื้นที่ที่มีตะกอนที่ไม่ชัดเจนคือเกิดมาแล้วมันก็แยกกันไม่ชัดเจนว่าตกลงน้ำมันอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่พื้นที่ที่เข้าขายสองลงักษณะเนี้ยเราก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งมาช่วยนั่นก็คือเครื่องอย่างธรณีฟิสิกส์เครื่องอย่างธรณีฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบชั้นน้ำมาดา,เ,าเราเจาะเป็นหลุมไปแล้วเราก็เอาเครื่องเนี่ยย่าง เครื่องอย่างก็คือหย่อนลงไปในหลุมที่เราเจาะเป็นรูเวลาเตรียมจะสร้างบ่อเนีเอาเครื่องตัวนี้หย่อนลงไปเครื่องตัวนี้ก็จะบอกเราว่าเอาละตรงเนี้ยถ้ามันมีน้ําเค็มนะเขาก็จะบอกว่าน้ําเค็มอยู่ที่ความลึกประมาณเท่าไหร่นะคะและถ้าเป็นพื้นที่ที่เราไม่มั่นใจว่าตะกอนกวดทรายตรงไหนแน่ที่มันเป็นชั้นน้ำเอ๊ะบอกเราได้อีก นะคะว่าบริเวณบริเวณไหนความลึกที่เท่าไหร่ที่กวดทรายมันบุกมอกว่าตรงนี้มันจะมีน้าและตรงนี้จะเป็นน้าจืดนะคะอันนี้ก็คือเครื่องหยกงักธรณีหรือว่าที่ที่ทางนักธรณีทั่วไปเขาจะเรียกว่าอีหลอกอีหลอกนั่นนะหรือแม้กระทั่งช่างเจาะหลายๆท่านอีหลอกอีหลอกก็จะรว้ก,กันนะคะพอเรารู้แล้วว่าโอเคแหละชั้นน้ำบาดาลอยู่ที่ความลึกเพ่านี้นะเราก็จะมาออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาล คาว่าออกแบบการก่อสร้างบอ่อน้ำบาดาลน,นั่นหมายความว่าเราจะลงท่อเนี่ยลงไปเพื่อที่จะเป็นบอ่อน้ำบาดาลจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่แล้วท่อรับน้ําเนี่ยควรจะอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ข้อมูลตรงนี้ก็ได้จากประกอบบกกัารอ่านตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่เอาขึ้นมาจากหลุมจาะ ะะเสร็จแล้วเราก็ก่อสร้างบ่อน้ำปรดานถามว่าการก่อสร้างบ่อน้ำปรดานเนี่ยมันก็มีท่อให้เราเลือกอีกว่าเราจะเลือกท่อ PVC หรือจะเลือกเป็นท่อเหล็กน,นะคะถ้าบ่อไม่ลึกมากเป็นร้เมตรโดยทั่วไปมาตรฐานเราก็จะกำหนดไว้ประมาณนี้ถ้าไม่เกิน150เมตรเราก็จะใช้เป็นท่อ PVC นะคะความหนาชั้นความหนาของท่อ PVC เนี่ยมีหลายเกรดนะคะมีตั้งแต่58.5 13.5นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีถ้าเป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทีล่มีน้ำความหนา13.5ก็คือหนาที่สุดเลยนะคะเป็นมาตรฐานเลยก็จะสร้างหมอกนะคะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะเป็นท่อพีวีซ13.5ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง6นิ้วนะคะถ้าเป็นความลึกไม่ถึง150เมตรแล้วถ้าความลึกเกินกว่านั้นล่ะเราก็เลือกใช้ท่อเล็ก ก็เหล็กเอบอสนะคะซึ่งก็จะมีจำนหนอยู่ทั่วไปในท้องตลาดนะคะก็จะเป็นสองสองแบบที่เราใช้นะคะแล้วการก่อสร้างบอ่อมันก็จะมีท่อที่เราเรียกว่าท่อกรุบนะคะหรือบางทีชาวบ้านทั่วๆไปอาจจะมองว่าคือท่อตันหรือหมายถึงท่อธรรมดาท้องตลาดคือท่อกอรุบบ่อกอีกอันหนึ่งที่เราจะใช้คือท่อซอกร่องท่อซอะร่องเนี่ยก็คือจะวางให้ตรงกับชั้นดาบะดาดนะคะ ถ้าวางท่อสอะร่องไม่ตรงกับชั้นน้ำบาดาลน,น้ำก็จะไม่เข้าบ่อนะคะหรือเข้าบ่อก็น้ำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบวางท่อน้ำหรือที่ว่าท่อสร่องของเราเนี่ยต้องวางให้ตรงกับชั้นน้ำเพื่อจะรับน้ำบาดาลเข้ามาในบ่อได้อย่างเต็มที่นะคะหลังจากที่เราออกแบบได้แล้วว่าเราจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่ แต่แรกนะคะแล้วก็ต้องมีการใส่กรวดกรองน้ําในบริเวณที่เราจะต้องการนําน้ำบาดานให้มันไหลเข้ามาในบอ่อถามว่าทําไมต้องมีกรวดกรองน้ําด้วยเราก็ป้องกันรเรื่องของทรายละเอียดที่อยู่ในชั้นน้ำบาดาลน,นะคะไม่ให้มันเข้ามาในบอ่อได้นะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งสกปรกสิ่งแบบฟอมอะไรเล็กน้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยตัว รวดกองน้ำนม่ก็จะช่วยได้นะคะหลังจากที่เราก่อสร้างบ่อเสร็จแล้วใส่ขวดกองน้าเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทําเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ําเค็มก็คือการผนึกผนึกคือการไม่ให้ชั้นน้าเค็มเนี่ยลงไปหาน้ําจืดข้างล่างได้ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยข้างล่างเราก็จะใช้ดินเหนียวเหนียวเราจะปั้นเป็นรูปกลมนะคะใส่ลงไปใส่ลงไปตรงขอบข้างนอกนะคะ ระหว่างท่อกับผนังหลุมจอดเใส่ลงไปแล้วตัวดินเหนียวเนี่ยะค่ะมันก็จะละลายเป็นชั้นดินเหนียวกั้นไว้ไม่ให้น้าเข้มึมออกไปได้ท่าที่ความลึกประมาณหกเมตรเนี่ยมันจะอัดด้วยซีเมนต์จากผิวดินลงไปหกเมตรจะเป็นซีเมนต์ตัวซีเมนต์ตัวเนี้ยช่วยป้องกันได้ทั้งเรื่องของน้ําสกปรกรจากผิวดินที่จะไหลลงไปในบ่อมาดา ในเกิดการปนเปืนนเ้อนได้บ่อยครั้งที่เราได้ยินข่าวว่ามันมีเรื่องของแบคทีเรียโคโลอโฟอร์มเนี่ยไปปนเปื้อนอยู่ในน้ำระดาลระดับตื <S <S บน้นเพื่อนได้เพราะว่าไม่ได้มีการซีลซีเมนต์รอบปากบ่อดอย่างที่กรมทรัพยากรน,น้รบดาเราทำอยู่นะคะค<น>ือถ้าไม่มีการซีลซีเมนต์ไม่มีการเทฐานปูนรอบปากบ่อนน้ก็จะสไหลลงไปซึเนี่ยน้ำมันก็จะสั่งไหลลงไปซึมเปื่อนรอบๆบ่อนได้นะคะอันนี้ก็คือข้อที่ควรระวัง เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างบ่อกลกมชีวีกอนธรรมดานก็ให้ความเลือกกำหนดจุดเจาะห่างไกลทะขยะห่างไกลที่ทิ้งขยะห่างไกลสิ่งปฏิกูลห่างไกลห้องน้ําบอ่อเกลือบ่อซึนนะคะเลือกจุดเจาะที่คาดว่าจะพบชั้นน้ําระหว่างเจาะบ่อเราก็มีการเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินโดยละเอียดนะคะแล้วก็มีการออกแบกบกอออ่อสร้างบ่อลงท่อกคุพ่อเ้าร่องให้ตรงกับชั้นน้ำาบดาน,นะคะแล้วพอก่อ,อสร้าง อบอกให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสกิืดินเนี่ยสูงลงไปผนเพื่อนชั้นน้ำบาด่านได้นะคะยังไม่เสร็จค่ะเราจะต้องมีการเป่าล้างทำความสะอาดบ่อด้วยภาหกังที่เราเจาะเสร็จแล้วเพื่อที่ให้น้ำาสะดวกขึ้นนะคะทำความสะอาดให้บอ่อโล่งน้ำจะได้ไหลเข้าบ่อได้ง่ายขึ้นนะคะหลังจากที่พัฒนาบอ่อ่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการสูบทดสอบปริมาณน้ำ ถามว่าทําไมต้องสูบทดสอบปริมาณน้ําเราจะต้องทราบว่าบ่อน้ำประทานที่เราเจาะลงไปเนี่ยสามารถจะเอาน้ําขึ้นมาใช้ได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะการสูบทดสอบปริมาณน้ําเนี่ยจะช่วยตอบคาถามในหลายๆข้อข้อแรกก็คือแบบที่ความป็กกี่เมตรแล้วถ้าเราสูบเรื่อยๆ,ๆระดับน้ําเนี่ยมันจะลดลงไปอยู่ที่กี่เมตรอันนี้เอามาใช้ประโยชน์ในการ วางแผนที่จะติดตั้งเครื่องสุบน้ำนะคะเวลาเราใช้บ่อน้ำบาดาลเนี่ยเครื่องสุบน้ําที่เราใช้ก็ที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าซับเมอร์ซับเมอร์นะคะมันก็คือเครื่องสุบน้ําไฟฟ้าแบบจุ่มใต้น้ํานะคะหรือ s u บเมอร์ซิเบิมตัวเนี้ยการสุบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะติดตั้งซับเมอร์ซิเบิ m ปัมลงไปที่ความลึกเท่าไหร่นะคะ ดูจากอะไรดูจากเวลาเราสูบทดสอบปริมาณน้าเนี่ยระดับน้ํามันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่มันจะไม่ลดอีกต่อไปอันนี้เราเรียกว่าเาตั้งเครื่องสูบเครื่องสูบตัวเนี้ยจะต้องต่ําลงไปกว่าระดับน้าลดนี้อีกเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการที่เราเรียกกันทั่วไปว่าน้ําขาดคือสูบน้ําแล้วมันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสูบทดสอบปริมาณน้ําเพื่อให้รู้ สูงไปกี่เมตรน้ำมาถึงจะไม่ขานะคะแล้วก็ดูด้วยว่าปริมาณน้ำที่เราสูบทดสอบได้เนี่ยบ่อเน,นี้ยเขามีกำลังผลิตกี่ลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงเราจะต้องมาออกแบบเครื่องสูบน้ำให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่บ่อให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เป็นมาตรฐานที่เราจะต้องนะคะแล้วสุดท้ายเลยก่อนที่จะให้ประชาชนทุกวไปได้ใช้น้ำเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ คุณภาพน้ํปบาดาลเราจะต้องเก็บตัวอย่างน้ําที่พัฒนาจากบ่อของเราเนี่ยส่งห้องแลบวิเคราะห์คุณภาพน้ําทุกครั้งไปเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ําที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลพัฒนาขึ้นมาให้ใช้เนี่ยเําหรับอุปโภคบริโภคหรือไม่หรือมีคุณภาพดีเพียงพอที่จะนําไปใช้เพื่อการเกษตรหรือไม่กรณีที่อุปโภคบริโภคถ้ามีการฝนเปื้อนหรือมีสารตัวใดตัวหนึ่งสูงเกินกว่าเกณฑ์นอนุโลม หรือสว่าเกณฑ์มาตรฐานเราก็ต้องแจ้งให้กับทางพี่น้องประชาชนทราบนะคะเพื่อจะที่หาแนวทางในการที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ำเก่าะที่จะนำไปใช้ได้ต่อไปไปของกรมสเรุเารอนนมามดานค่ะ ค่ะมีกระบวนการลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะกว่าจะได้น้ําบาดาลมาใช้ในเรื่องของการเกษตรด้วยแล้วก็อุปโภคบริโภคนะคะนี่เป็นขั้นตอนการพัฒนาน้ําบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรพยากรน้ําบาดาลเลยนะะอันนี้เราเกษตร,รกรหรือว่าประชาชนทั่วไปนี้ถ้าจะเจาะน้ําบาดาลใช้เองในพื้นที่ของตัวเองนี้ ใช้งบของตัวเองนี่คงไม่ได้ใช่ไหมคะเอาค่ะงบเยอะไหมคะอย่างเงี้ยถ้าจะจอดในพื้นที่ของตัวเองใช้ก็เขาทาสามารถทําได้ค่ะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเวลาเราพูดเนี่ยเราฟังดูให้ขั้นตอนมันเยอะจังเลยแต่เวลาเราทํางานอ่ะมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราเวลาก่อสร้างบ่อหรืออะไรเนี่ยถ้ามันได้มาตรฐานอายุการใช้งานของบ่อเนี่ยมันก็จะยาวมาน นะคะ,คะถ้าเราสร้างบอ่อแบบว่าเอาถูกๆง่ายๆกระสั้นลงนะคะ,คะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราเดี่ยต้องการที่จะให้น้ำมาดานของเราเนี่ยไม่เกิดการปนเปื้อนถ้าเกิดเจาะเองแล้วทำทำเองโดยที่ไม่มีการเทป,ปากบ่อด้วยซีเมนต์ไม่มีการอัดน,นึกรอบบ่อด้วยโอกาสที่จะปนเปื้อนมันเกิดขึ้นได้ง่ายม,มากนะคะ,คะถามว่าถ้าพี่น้องประชาชนจะเจอบบอาะบ่อน้ำมาดานใช้เอง สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะขออนุญ,ญาตเจาะน้ำบาดาลของนะคะ,อ,ะอันนี้ก็สามารถไปติดต่อได้ที่สำน,นักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแต่ละจังหวัดทางก็ต้องขออนุญ,ญาตก่อนนะคะทางเหนือเขาเรียกต,อกต้องขออนุญ,ญาตเจาะก่อนอทางเหนือเขาจะเรียกตอบแป๊บอะไรเงี้ยนะคะเมื่อก่อนเขาก็จะ,ะ,ะแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีบางบริษัทก็รับเจาะน้ําบาดาลเหมือนกันนะคะพ่ออ๋อค่ะอันนี้เขาก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนใช่ไหมคะพ่ออ๋อค่ะ ต้องมาขออนุญาตก่อนทั้งหมดเลยค่ะคือคือบางครั้งเนี่ยก็มีการสรรื่อสารที่คลาดเคลื่อนนะคะว่าเออไม่ต้องขอหรอกอะไรอย่างเงี้ยขอบอกว่าอย่าทํานะคะถ้าจาบใดที่คุณจะเจาะลงไปความลึกเกินกว่าสิบห้าอยู่ในข่ายของพระราชบัญญัติน้ำบาดาลทั้งหมดเลยต้องมาขออนุญาตเจาะขออนุญาตใช้ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่เราไปตรวจเจอทีหลังเนี่ยมันมีความผิดทางกฎหมาย เร,รมามดานก็ไม่อยากใจร้ายกับพี่น้องประชาชนนะคะ <c oughs> เพราะฉะนั้นแางที่ดีทําให้ถูกต้องดีกว่า <c oughs> ะค่ะจุดที่ไปขออนุญาตที่ไหนนะคะพอะพะอ๋อคะอี่ใไปที่สํานักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะที่ท่านอยู่เลยค่ะค่ะ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะเราอยู่จังหวัดไหนก็ไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆนะคะก่อนที่เราจะจาบน้ำมาดานค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่น้าร่องนะคะก็ลองไปติดต่อที่อปทดูก่อนนะคะโอกาสรดความส่วนท้องถิ่นดาวใช่ค่ะใช่ใช่กระบวนการสี่นิ้วเนี่ยค่ะสี่นิ้ว ภารกิจไปให้ที่ท้องถิ่นนะคะออที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทจะังหวัดำรองค่ะ,คะนี่ก็จะเป็นและในส่วนของโครงการพัฒนานะ้ำมาดานเพื่อการเกษตรแปลงไข่ประจำปีงบประมาณ2,564มีบ้างไหมคะ,ะอาคอคมีข่าวสารความเคลื่อนไหวเออ64เกษตร64นี่เราทำเสร็จไป สำหรับเกษตรแปลงใหญ่เนาะ<ช>ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่าสําหรับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่อยากเข้าร่วมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็ยังส่งคําขอมาได้เรื่อยๆนะคะเราก็จะเสนอไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าไปเรื่องของการขอรับงบประมาณปี2566แล้วล่ละพอ2565เนี่ยวันนี้เขาเริ่มอภิปรายงบประมาณที่อภิปรายันตั้งแต่เมื่อวานแล้วลเพราะฉะนั้น65เนี่ยไม่ทันแล้วแต่ก็อยากจะให้ส่งคําขอ,ขอเข้ามา จะเอาขึ้นลำดับของเราไว้อยู่เรื่อยๆนะคะบางทีมีงบกลางม,มางบเงินคู่มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้ไปะนะคะแต่ถ้าสมมุติโดนตัดเราก็จะมาเข้าคิวต่องดต่อนะคะ,คะขอท่านขอมาท่าน่าเดี๋ยวเราจัดการดําเนินการให้นะคะค่ะย้ำที่อยู่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อส่งคําขอเพื่อจะรับโครงการน้ํำบาดาลเพื่อการเกษตรสําหรับกลุ่มเกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะแต่ละชุมชนค่ะ ค่ะได้เลยค่ะผ่านช่องทางไหนคะค่ะค่ะได้เลยค่ะขออนุญ,ญาตนะคะก็สําหรับชนทั่วๆไปทุกท่านเลยนะคะว่าตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราเนี่ยโครงการหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร นะคะถ้าท่านมีสมาชิกเกษตรกรรวมกันเนีตั้งแต่6กรายขึ้นไปนะคะพื้นที่ตั้งแต่120่ไร่ขึ้นไปนะคะท่านรวมกลุ่มกันขอมาเลยนะคะก็ส่งคําขอมาได้นะคะที่สํานักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งสหมู่สอง ตำบลสารานะคะอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปลางรหัสไปรษณีย์นะคะ5 2 1สองนะคะหรือท่านจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ0 9 1 8 5 9 2 2 3 3้อย้ำอีก091ย์9 แปด2้าเก้าสองสอนะคะ,ะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งค่ะโครงการน้ำดื่มสะอาดสำหรับชุมชนนะคะอันนี้ก็อปทอที่สนใจก็ส่งคำข,ขอมาได้เช่นกันนะคะสอบถามรายละเอียดมาที่สำนักสภเวียรวนน้ำดาลเขตหนึ่งลำปางได้เลยนะคะก็ขออนุญาตย้ำพื้นที่รับผิดชอบของเขตอีกครั้งหนึ่งสวัยภาคเหนือตอนบนนะคะได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูน ลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านแล้วก็แม่ห้องสอนะนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ,ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทวิทยากรน้ำบาดาลแล้วก็ท่านผู้ฟังประชาชนครอบครัวขอรเราในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนสนใจเรื่องของน้ำบาดาลเพื่อกันเกษตรแล้วก็น้ำดื่มสะอาด สำหรับส,สำหรับชุมชนใช่ไหมคะก็สามารถสอบถามที่สำนักทรัพยากรน้ำมาดางสำนักทรัพยากรน้ำมาดังเขตหนึ่งลำปางกับทีมงานท่านพออนะคะดกกรพกพบพรสิทธิพรึกษาโทรศัพท์0 9นย์โทรศัพท์0 9 1 8592233นะคะ0 9 8592233วันนี้เวลาของรายการมกเพื่อประชาชนช่วงน้ำมาดาลเพื่อการเกษตรพบกันได้ทุกวันพุธ6นาฬิกา30นาทีถึง7นาฬิกาทางสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ม,มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกก็หมดลงดแล้วนะคะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณท่านผอดอเอรเพ็ชรสิริท้าปรึกษาผอ,อสำนักเสบียากรน้ำบาดาลคิดหนึ่งลำบางแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีม งานสถานีวิทยุมากเชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนนะคะพบกันได้วันพุธหน้าเหมือนเช่นเคยขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมโอกาสหน้าพบกันใหม่คะ่ะท่านพออค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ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 